บอส ไอ้อันคอยสิซื้ออันแก๊สให้เจ้าถังใหญ่ๆนึงเด้ออันท่วมหัวที่คอยใส่อยู่โรงงาน
ทำไมอ่ะ
มันจะใส่ได้โดนมันจังบ่ดับง่ายจ้ะ
เขาได้ไฟแช็ก
ใส่ไฟแช็กมันอาจจะดับง่ายอยู่เด้
เขาได้ไฟแช็กแล้วสองอัน
เอาบ่
ใช่
คอยซื้อถังแก๊สให้เจ้าเลยกับหัวแก๊สแบบดี จุดได้ตลอด
เอามา สิบลัง
โอเคจัดไปไม่ดับแน่นอน
ไม่ดับ
อืม
นางบอกได้รถอ่ะนะอ้วนๆเซเว่นตานะ
เอา
พญายนมเจ้านะ
ครับไปอย่าง
เบาหวานสิแดก สิแตกแดกห้าข้อเจ้าเดียว
เนาะ
ลดแน่น้ำหนักนะนะ
โอ้ โอ้ยเนาะโอเคโอเค
เอากาแฟในตาไปกิน
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง วันที่ ยี่สิบหก เร็วๆนี้นะครับผมเจอกันแน่นอนที่ ตะวันแดงเล้าบาเลนนะครับผมบาเลนพี่น้อง
บาเล่นได้ไปบาเล่นได้เหรอเนี่ย
อาจเคยไปแล้วบ่
บ่เคยไปนี่แล้วทีเดียว
อ้ายเคยไปแล้วเดือนสิบห้าเฮ็ด
เฮ็ดสิพาเฮ็ด
มันไปได้ไหน
เฮ็ดจังไดมันเฮ็ดจังไดไปบาเล่นเนี่ยมันมีหยัง
มันต้องเสียวดิ
มันต้องเสียว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเสียวก่อน
ฝากไอ้ไส้ซอยสอนน้องนำ
ได้แน่นอน
เที่ยนี้ไปบาเล่นเที่ยแรกครับผมอยู่ที่ตะวันแดงเลาส์บาเลนนะครับผมในวันที่เท่าไหร่นะพี่ก้อง
อืม แมนครับผม วันที่ ยี่สิบหกเร็วๆนี้ครับผมเดือนนี้แหละ
ยี่สิบหก ยี่สิบหกมกรานี้
อืมแมนครับ
นะครับผม
ฝากพี่ฝากน้องซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อฝากไปซื้อบัตรเด้อพี่น้อง มาสีเต็มก่อนมาสีเต็มมันตะวันแดงก่อนเด้ ผมเคยไปแล้วเธอหนึ่งคนหลายคักแน่นอิ่งติ้งไปกับพยาบาลฟินแลนด์รอบนี้จังใดก็ให้กำลังใจกันได้พี่น้องเด้อจังใดก็ฝากมาซื้อบัตรจองตั๋วไว้นะครับพี่น้องซื้อโต๊ะซื้อหยังไว้เด้อพี่น้องเด้อแต่งตัวเลือดไปหากันเด้อไปหอมแก้มน้องอาร์ตเด้อนี่
เออ เออ แมน มา
น้องอาร์ตภาพน้องอาร์ตไปเปิดซิ่งได้นี่
ไปเปิดซิ่ง
เออ
โอเคสีตั้งใจนะครับผมพ่อแม่พี่น้องอยู่ที่ทางบาเล่นเอื่อยเอื่อยครับอยู่บาเล่นกับมหาซุ่มบักหลานนี่นะครับผมกับคอนเสิร์ตพี่ก้องวายุกับน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกครับผม
อืม ครับแมนครับผมเจอกันนะครับผมอันวันที่ ยี่สิบหก นะครับผมเร็วๆนี้ โหดมันหาแน่นอนครับผมรับรองรับรับประกันความสนุกแน่นอนครับผม
รับประกัน แมนแล้ว
เจอกันครับผมที่ตะวันแดงเล้าบาเลนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปไหนฮะ
ไปที่สกลนครค่ะ ในงานคอนเสิร์ตครูจูนี่นะคะ ไปรับเชิญ มีสกายมีแอนนี่
เชิญนะครับ
แล้วก็แดนเซอร์ทั้งแปดคนค่ะคือพวกเราเอง
แล้วก็บอร์ดด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
คืนนี้เวลาสามทุ่มตรงนะครับ เป็นต้นไปนะฮะเจอกันที่
เจอเลย
อำเภอสกล
เจอ
จังหวัดสกลนครอำเภอนิคมน้ำอูนนะฮะนี่แล้วก็จะมีแดนเซอร์ทั้งหมดแปดคนนะ
วี ไอ พี
รถตู้ วี ไอ พี มากนี่
จริง
นี่นะฮะนี่ แล้วก็มีแต่แด แอดมินนะคะแอดมินโตเกียวคนใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่กัน
คุณพี่กันนะคะสายล้อนะฮะเปลี่ยนจากสายล้อเป็นแอดมินโตเกียวมิวสิกเต็มตัวแล้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ คืนนี้ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ที่สกลนครค่ะ
อาจจะเป็นคนไลฟ์หรือว่าถ่ายคลิปนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าผมจะไปงานต่อกับยูริที่กรุงเทพพรุ่งนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเจอกันนะฮะนี่แอดมินเด้อคุณกัน คุณกัน นี่เจอกันนะคะ แล้วก็มีไม่เฟื่องฟ้านะฮะ นี่
อุ้ย สวัสดีค่ะ
แล้วก็อุ๊ย นี่
เจอกันนะคะ
เออ เจอกันเด้อนี่
งานเมื่อขอนแก่นแล้วนะครับขอบคุณสำหรับช่อดอกไม้สวยๆจากพี่หยกเกาหลีนะครับแล้วก็มาไล่งามๆจากพี่หยกเกาหลีนะครับขอบคุณพี่น้องเมืองขอนแก่นเด้อนะครับผมตลาด รถไฟเมืองขอนแก่นนะครับผมขอบคุณสำหรับ ร้านจอจานผลไม้นะครับผมขอบคุณเข้ามาข้อแม่งเด้อเดี๋ยวพอกันมืออื่นสกลนครนะครับสำหรับมือนี้ก็ขอให้มีความสุขร่ำรวยเรื่องมันกระสุนทุกคนนะครับวันนี้สำหรับปณิราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย พี่น้องครับตอนนี้เฮาสิเดินทางไปสกลนครนะครับไปนิคมน้ำอูนเมื่อนี้ไปรับเชิญนะครับผมก็สิมีวิเชียนมีครูจูนี่มีบอดวีกมีน้องแอนนี่น้องสกายนะครับอยู่ที่นิคมน้ำอูนก็เลยว่าขี่รถผ่านมาจากทางอันนี้ไหมกาฬสินธุ์มาสมเด็จเขาจะไปขึ้นผาเสวยก็เลยมาจอดปั๊มซื้อกาแฟครับก็เลยผ่านปั๊มปตท.เอียงอันพระเนตรพญานาคองค์องค์บักใหญ่หนึ่งสององค์พี่น้องงามงามก็เลยพลาดบ่ได้ที่ต้องมาแวะถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งงามแฮงเบิ่งต้นไม้แบบ แบบเขามาแล้วแบบเหมือนจากฮ้อนๆนะตอนนี้เย็นเย็นย่างเมื่อกี้ย่างจอดรถไว้พุ่นแล้วย่างมานี่ฮ้อนบัดย่างเขามานี่แบบเย็น พี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมามาแวะเด้อปั๊มอยู่อำเภอสมเด็จนะครับ งามงามนี่เมื่อกี้ก็ไปถ่ายรูปแล้ว <coughs> ถ่ายรูปแล้วก็เมื่อกี้ก็ถ่ายเป็นอเมซอนที่แบบว่าอเมซอนที่แบบว่าแตกต่างจากที่อื่นมากเท่าที่เห็นเด้ <coughs> จากที่เขาเดินทางไปเขาแวะปั๊มหลายๆหม่องเอ้าเพิ่นดับไฟซ้ำโอ้เพิ่นดับน้ำซ้ำมาที่นี่ก็เลยว่า เป็นอเมซอนที่แปลกหูแปลกตาแห้งนะครับเท่าที่เคยเห็นมาอาจจะมีแปลกกว่านี้แต่ว่าอันนี้ก็ หม่องนี้ก็ถือว่า น่าน่ามาเติมน้ำมันน่ามาถ่ายรูปน่ามากินกาแฟครับไปเข้าไปข้างใน พ้อกันมื้อแลงเด้อนิคมน้ำอูน อ่าสกลนครนะครับอีกประมาณเกือบ ไกลเติบนะครับก็สิขี่รถขึ้นเขาบัดทีนี้โอเคเจอกันมื้อแลงครับแล้วสิเข้าไปข้างในแล้ว
แฟนไหมบ่ครับ แฟนไหม
เสียงเขายองกันมือกันฟ้าสนั่นเสียงดัง สวมอีบอกขี่มาขี้ใส่ใจของอายคักคัก อารมณ์ของคนอกหักพออยากเอามือฟาดโซบา หากว่าเขาตายแฟนเฮาสิเข้าผ้าควัน เสียงเขายองกันมือกันฟ้าสนั่นเสียงดัง สวมอีบอกขี่มาขี้ใส่ใจของอายคักคัก อารมณ์ของคนอกหักพออยากเอามือฟาด อารมณ์ของคนอกหักพออยากเอามา